ไปกันต่อนะครับสำหรับชาวลัคนามังกรครับเรื่องการงานครับจะมีความคล่องตัวมากขึ้นนะครับใครที่กังวลเกี่ยวกับเรื่องงานนะครับในเดือนสิงหาคมนี้ก็จะได้รับข่าวดีนะครับจะมีการช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุนนะครับถือว่าการงานของชาวลัคนาราศีมังกรดูดีขึ้นนะครับแล้วก็มีคนช่วยเหลือ support เมตตาสนับสนุนด้วยนะครับเรื่องการเงินครับไม่ค่อยดีเลยฮะระวังความเครียดความวิตกกังวลปัญหาเรื่องหนี้สินต่างๆนะครับเป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีมังกรครับการเงินไม่ค่อยสู้ดีครับส่วนเรื่องของเอ่อความรักครับคนโสดต้องโสดต่อไปก่อนนะครับความรักไม่ค่อยดีแล้วก็คนมีคู่เนี่ยระวังจะมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์นะครับสุขภาพก็ระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยเรื่องกระดูกกล้ามเนื้อด้วยนะครับแล้วก็โชคลาภยังไม่ได้โดดเด่นเท่าที่ควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับคนที่เกิดราศีมังกรนะครับขอให้อดทนนะครับแล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจนะครับทำทุกวันให้ดีที่สุดก็จะผ่านเรื่องราวที่เป็นอุปสรรคเป็นปัญหาไปได้ครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรครับ ไปกันต่อนะครับสำหรับลัคนาราศีกุมครับเรื่องการงานครับงานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารงานที่กำลังคาดหวังว่าจะเกิดความสำเร็จเกิดผลประกอบการที่ดีเนี่ยชาวลัคนาราศีนี้การงานก็จะดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นมีความสมบูรณ์มีความสมหวังครับเรื่องการเงินก็ดีครับใครที่ติดขัดมีปัญหาในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ราศีกุมเนี่ยการเงินถือว่าสะพัดและก็ดีนะครับเรื่องความรักครับท่านผู้ชมความรักคนโสดมีเสน่ห์นะฮะถือว่ามีข่าวดีด้วยนะฮะแล้วก็อาจจะได้ลงเอยกับใครเร็ววันนี้ครับคนมีคู่ความรักก็หวานชื่นรื่นรมขึ้นครับเรื่องสุขภาพอาจจะมีปัญหาความเครียดไม่สบายตัวร้อนปวดหัวนะครับให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะครับโชคลาภไม่ได้โดดเด่นเลยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับก็จะโดดเด่นในเรื่องของการงานมากกว่านะครับเป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีกุมนะครับ และลัคนาราศีสุดท้ายครับได้แก่คนที่เกิดราศีมีนนั่นเองครับเรื่องงานมีรายได้มีรายรับเข้ามามีงานใหม่ๆมีงานเสริมโอ้โหสารพัดสารเพเลยครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับก็ถือว่ามีโอกาสที่ดีในการทำอาชีพเสริมในการทำอะไรใหม่ๆด้วยนะครับก็ต้องบอกว่ามีข่าวดีจริงๆครับเรื่องการเงินอาจจะมีเงินเก็บมีเงินทางนั้นทางนี้เข้ามาเมื่อเราทำงานเสริมย่อมมีเงินเข้ามาเพราะนั้นชาวราศีมีนมีข่าวดีในเรื่องนี้ครับส่วนเรื่องความรักนะครับคนโสดจะมีรุ่นใหญ่ใจถึงพึ่งได้ นี่ <laughs> นี่นี่นี่เลยเพราะนั้นคนโสดจะมีรักต่างวัยแล้วก็มีคนเข้ามาอุปถัมภ์คนมีคู่ความรักหวานชื่นลื่นลมดูแลกันดีครับเรื่องสุขภาพไม่ค่อยดีครับมีความเครียดมีความกังวลกระดูกกล้ามเนื้อเจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบายนะครับระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะครับเรื่องโชคลาภไม่ได้โดดเด่นเลยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับ